สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาเรียนกันในเรื่องการหาผลคูณของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลัก เรามาเริ่มต้นดูที่ตัวอย่างแรกของคุณครูค่ะ แม่ค้าขายคุกกี้ สิบห้า ถุง ถุงละ สิบ บาท แม่ค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าคุกกี้ถุงแรกนะคะก็คือราคา สิบ บาท ถุงที่สองก็ราคา สิบ บาท ถุงที่สามก็ราคา สิบ บาท ไปเรื่อยๆจนถึงถุงที่ สิบห้า นะคะ ก็จะยังราคา สิบ บาท ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเป็นการเพิ่มขึ้นทีละ สิบ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะทราบว่าแม่ได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ เรานะคะก็จะนำ สิบห้า มาคูณกับ สิบ ค่ะซึ่ง สิบห้า คูณ สิบ นะคะ เป็นการคูณของจำนวนสองหลักคูณกับ สิบ เรามาดูกันค่ะ จำนวนสองหลักคูณกับ สิบ นะคะ เมื่อกี้ของเราเนี่ย สิบห้า คูณ สิบ ใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มต้นก็คือนำ สิบห้า มาคูณกับ หนึ่ง ซึ่ง สิบห้า คูณ หนึ่ง ได้ สิบห้า เราก็เขียน สิบห้า ลงไป จากนั้นเติม ศูนย์ ต่อท้ายค่ะ และถ้าจำนวนสองหลักคูณกับ ยี่สิบ นะคะ อย่างเช่น คุณครูเนี่ยต้องการที่จะหาผลคูณของ สิบ คูณ ยี่สิบ วิธีการหาผลคูณในข้อนี้ของคุณครูนะคะ อันดับแรกคุณครูก็จะต้องนำ สิบสอง มาคูณกับ สอง แล้วเติม ศูนย์ ต่อท้ายค่ะ ซึ่ง สิบสอง คูณกับ สอง นะคะ ก็จะเท่ากับยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเขียน ยี่สิบสี่ ลงไป จากนั้นเติม ศูนย์ ต่อท้าย ดังนั้นนะคะ สิบสอง คูณ ยี่สิบ ก็จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเรานำจำนวนสองหลักเนี่ยมาคูณกับจำนวนเต็ม สิบ นะคะ เราเนี่ยจะมีวิธีการหาผลคูณนะคะ ก็คือเราจะนำจำนวนสองหลักนั้นนะคะ มาคูณกับ หนึ่ง กับ สอง กับ สาม ไปเรื่อยๆจนถึงกับ เก้า แล้วก็เติม ศูนย์ ต่อท้ายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ฟ้าซื้อดินสอสี สิบสาม กล่อง กล่องละ สิบสอง แท่ง ฟ้ามีดินสอสีทั้งหมดกี่แท่ง นักเรียนมาดูที่รูปภาพนะคะ รูปภาพกล่องที่หนึ่ง นักเรียนจะเห็นว่ามีดินสอสีนะคะอยู่ สิบสอง แท่ง กล่องที่สองก็มีดินสอสีอยู่ สิบสอง แท่ง กล่องที่สามก็มีดินสอสีอยู่ สิบสอง แท่ง ก็จะมีดินสอสีแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงกล่องที่ สิบสาม ค่ะ ซึ่งจะมีดินสอสีอยู่ สิบสอง แท่ง นักเรียนจะเห็นว่าเป็นการเพิ่มขึ้นทีละเท่าเท่ากัน ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากทราบดินสอสีทั้งหมดนะคะว่ามีกี่แท่ง เราก็จะหาได้จาก สิบสาม คูณ สิบสอง ดังนั้นนะคะ เราจะมาหาผลคูณกันค่ะ เรานะคะต้องการที่จะหาผลคูณของ สิบสาม คูณ สิบสอง เนี่ยว่าเท่ากับเท่าใด ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเขียน สิบสาม ตั้ง คูณด้วย สิบสอง นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งของเรานะคะก็มีสองหลัก ตัวคูณของเราก็มีสองหลัก ดังนั้นนะคะ การที่เราเนี่ยจะหาผลคูณของจำนวนสองหลักคูณกับสองหลักนะคะ นักเรียนก็ต้องเริ่มต้นคูณจากหลักหน่วย หลักหน่วยของตัวคูณนะคะ นี่ตรงนี้ก็คือเลขสอง ที่คุณครูทำสีแดงไว้นะคะ เรานะคะจะเริ่มต้นนำสองไปคูณกับสาม สองคูณสามได้หก ดังนั้นนะคะ เราก็จะเขียนเลขหกไว้ที่หลักหน่วยแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะหาผลคูณต่อ โดยคุณครูจะนำสองคูณกับหนึ่งตรงนี้นะคะ ซึ่งสองคูณหนึ่งก็จะได้สอง ดังนั้นคุณครูก็จะเขียนเลขสองลงไปในหลักสิบ ตอนนี้นะคะ เราได้ผลคูณว่าเป็น ยี่สิบหก ซึ่ง ยี่สิบหก ตัวนี้นะคะ เกิดจากการที่นักเรียนนะคะนำ สิบสาม คูณ สอง เราก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบหก ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะคูณในหลักสิบค่ะ ซึ่งหลักสิบของเรานะคะ คือเลขหนึ่งตรงนี้ค่ะ โดยนะคะ เราจะเริ่มต้นคูณในหลักสิบเนี่ย เรานะคะจะนำหนึ่งมาคูณกับสามตัวนี้ค่ะ หนึ่งคูณสามได้สาม ดังนั้นนะคะ เราเนี่ยจะเขียนผลคูณที่เราคูณได้เมื่อกี้สามนะคะ ไว้ในบรรทัดถัดไป แล้วเรานะคะจะเริ่มเขียนผลคูณเนี่ยที่หลักสิบค่ะ ที่หลักสิบตรงนี้ เพราะเนื่องจากว่าหนึ่งตัวนี้นะคะอยู่ในหลักสิบ เพราะฉะนั้นนักเรียนนะคะก็จะต้องเขียนผลคูณที่ได้เนี่ยเริ่มจากหลักสิบนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็จะเขียนเลขสามลงไป จากนั้นนะคะเราก็จะหาผลคูณกันต่อ โดยเราจะนำหนึ่งคูณกับหนึ่ง ซึ่งหนึ่งคูณกับหนึ่งก็จะได้หนึ่ง ดังนั้นนะคะ คุณครูก็จะเขียนผลคูณที่ได้ไว้ที่หลักร้อยตรงนี้ค่ะ คุณครูก็จะเขียนเลขหนึ่งลงไป และนักเรียนจะเห็นว่าในหลักหน่วยตรงนี้เนี่ยคุณครูเว้นช่องว่างไว้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ตรงที่เราเว้นช่องว่างไว้เนี่ย เราจะเขียนเลขศูนย์ค่ะ และในบรรทัดนี้นะคะ เราได้ผลคูณว่าเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ ที่เราได้นะคะ เกิดจากการที่เรานำ สิบสาม นะคะ คูณด้วย สิบ เราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าผลคูณของเราเนี่ยมีอยู่สองบรรทัดใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ คุณครูเนี่ยก็จะทำการรวมผลคูณ หรือว่าคุณครูนะคะก็จะบวกผลคูณทั้งสองบรรทัดตรงนี้ที่เราได้นะคะ มารวมกันค่ะ โดยเราจะเริ่มต้นบวกจากหลักหน่วย เราก็จะนำ หก บวกกับ ศูนย์ ซึ่ง หก บวก ศูนย์ ก็จะได้ หก เราก็จะเขียนเลข หก ลงไปเลยค่ะในหลักหน่วย จากนั้นนะคะ เราก็จะบวกต่อในหลักสิบ หลักสิบของเรานะคะ สอง บวก สาม สอง บวก สาม ได้ ห้า ดังนั้นเราก็จะเขียนเลข ห้า ลงไปค่ะ และสุดท้ายนะคะ ในหลักร้อย เราจะได้ผลบวกก็คือ หนึ่ง ดังนั้นนะคะ ในข้อนี้เราก็จะทราบผลคูณแล้วค่ะ ว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัด เรามาดูนะคะ ถ้าคุณครูเนี่ยต้องการที่จะหาผลคูณของ สามสิบสาม คูณ ยี่สิบสี่ เนี่ยว่าเท่ากับเท่าไหร่ วิธีการหาผลคูณนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมเลย เราก็จะเขียน สามสิบสาม ตั้ง คูณด้วย ยี่สิบสี่ จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นคูณที่หลักหน่วย ซึ่งหลักหน่วยของเรานะคะ ก็คือเลขสี่ตัวนี้ คุณครูนะคะจะเริ่มต้นการหาผลคูณโดยคุณครูเนี่ยจะนำ สี่ คูณ สาม สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง ดังนั้นนะคะ เราก็จะเขียนเลขสองไว้ที่หลักหน่วย แล้วก็ทดหนึ่งไว้ที่หลักสิบ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะคูณต่อค่ะ โดยเรานะคะจะนำ สี่ คูณ สาม สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง บวกกับตัวทดหนึ่งที่อยู่ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น สิบสาม ดังนั้นนะคะ เราก็จะเขียนเลขสามไว้ที่หลักสิบ แล้วก็หลักร้อยนะคะ เราจะเขียนเลขหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะหาผลคูณกันต่อค่ะ โดยเรานะคะจะหาผลคูณในหลักสิบตรงนี้ต่อ ซึ่งหลักสิบของเราคือเลขสอง ดังนั้นนะคะ เราก็จะนำสองเนี่ยมาคูณกับสาม ซึ่งสองคูณสามได้หก เรานะคะจะเขียนผลคูณหรือว่าเมื่อกี้เราคูณได้หกเนี่ยไว้ในบรรทัดถัดไป แล้วเราจะเขียนเลขหกนะคะไว้ที่หลักสิบค่ะตรงนี้ เพราะเนื่องจากว่าเลขสองของเราเนี่ยอยู่ในหลักสิบนะคะ ดังนั้นเราก็จะเขียนคำตอบที่ได้นะคะ เราจะเขียนเลขหกไว้ที่หลักสิบค่ะ ดังนั้นคุณครูก็จะเขียนเลขหกไว้เลยค่ะ หลักสิบ แล้วถัดไปนะคะ คุณครูก็จะนำสองมาคูณกับสามตัวนี้ค่ะ ซึ่งสองคูณสามก็จะได้หก คุณครูนะคะก็จะเขียนเลขหกไว้ที่หลักร้อยค่ะ และนักเรียนก็จะเห็นว่าเราก็จะมีที่ว่างตรงนี้เหมือนเดิมเลย เราก็จะเติมเลขศูนย์ลงไป จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการบวกผลคูณค่ะ เราก็จะบวกเริ่มต้นจากหลักหน่วย หลักหน่วยนะคะ สองบวกศูนย์ สองบวกศูนย์ได้สอง เราก็จะเขียนเลขสองลงไป จากนั้นนะคะ เราก็จะบวกต่อในหลักสิบ สามบวกหก สามบวกหกก็ได้เก้า เราก็เขียนเลขเก้าลงไป และต่อไปนะคะ เราจะบวกในหลักร้อย หนึ่งบวกหก หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เพราะฉะนั้นนะคะ คำตอบของผลคูณในข้อนี้ก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นั่นเองค่ะ หลังจากที่พวกเรานะคะ ช่วยคุณครูทำตัวอย่างผ่านไปแล้ว สามตัวอย่างใช่ไหมคะ ต่อไปเนี่ยเรามาดูแบบฝึกหัดที่เราจะทำในวันนี้ดีกว่า แบบฝึกหัดที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เรามาดูหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ค่ะ คำสั่งของเขานะคะ เขาบอกว่าให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อหนึ่งย่อย สิบสาม คูณ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนมาดูตรงวิธีทำนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเขานะคะ หาผลคูณในแต่ละหลักตรงนี้ให้เราเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะคะ หน้าที่ของเราเราแค่นำผลคูณของทั้งสองแถวนะคะ มาบวกกันนั่นเองค่ะ เราก็จะเริ่มต้นบวกที่หลักหน่วย สามบวกศูนย์ สามบวกศูนย์ได้ สาม เราก็จะเขียนเลขสามลงไป ต่อไปนะคะ หลักสิบ หนึ่งบวกหก หนึ่งบวกหกได้ เจ็ด เราก็จะเขียนเลขเจ็ดลงไปค่ะ และสุดท้ายหลักร้อยนะคะ เราจะเขียนเลขสอง ดังนั้นในข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะได้คำตอบว่าเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ สี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าผลคูณเนี่ยในบรรทัดแรกตรงนี้เนี่ย เขาเนี่ยหาคำตอบให้เราแล้ว ซึ่งผลคูณในบรรทัดแรกตรงนี้นะคะ ได้มาจากการที่เรานำสองคูณกับสี่ แล้วต่อไปเขาก็นำสองเนี่ยมาคูณกับสี่ ตรงนี้ ดังนั้นนะคะ หน้าที่ของเรา เราก็จะคูณต่อในหลักสิบนั่นเองค่ะ ซึ่งหลักสิบนะคะของเราที่เราจะคูณก็คือเลขสองตัวนี้ค่ะ เรานะคะก็จะนำสองคูณกับสี่ ซึ่งสองคูณสี่ก็จะได้แปด แต่ว่าเลขสองตัวนี้เนี่ยที่เราคูณเนี่ยอยู่ในหลักสิบ เพราะฉะนั้นนะคะผลลัพธ์ที่เราได้ เราก็จะเขียนไว้ที่หลักสิบนั่นเองค่ะ ก็คือเขียนเลขแปดลงไป จากนั้นนะคะ เราก็จะนำสองนะคะคูณกับสี่ตัวนี้ ซึ่งสองคูณสี่ก็จะเท่ากับแปด เราก็จะเขียนเลขแปดไว้ที่หลักร้อยแบบนี้ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยที่ไม่มีใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนเลขศูนย์ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการบวกค่ะ เราจะทำการบวกผลคูณที่เราหาได้เมื่อกี้ เราก็จะนำแปดบวกศูนย์ ซึ่งแปดบวกศูนย์ก็จะได้แปด เราก็จะเขียนเลขแปดลงไป แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะนำแปดบวกกับแปด ซึ่งแปดบวกแปดได้สิบหก ดังนั้นเราก็จะเขียนเลขหกไว้ที่หลักสิบแบบนี้ แล้วก็ทดหนึ่งไว้ที่หลักร้อย แล้วต่อไปนะคะ หลักร้อยใช่ไหมคะ บวกกับตัวทดหนึ่งที่อยู่ข้างบนก็จะเป็นเก้า ดังนั้นเราก็เขียนเลขเก้าลงไป ดังนั้นนะคะ ในข้อที่สองเนี่ย เราจะได้คำตอบแล้วค่ะว่าเป็น เก้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม สามสิบสาม คูณสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะเริ่มต้นนะคะ หาผลคูณจากหลักหน่วย ซึ่งหลักหน่วยของเราก็จะเป็น สองคูณสาม สองคูณสามได้ หก เราก็จะเขียนเลขหกไว้ที่หลักหน่วยแบบนี้ค่ะ แล้วต่อไป สอง คูณ สาม ตัวนี้ ซึ่ง สอง คูณ สาม นะคะ ก็จะได้ หก เราก็จะเขียนเลข หก ไว้ที่หลักสิบค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะคูณในหลักสิบ ซึ่งหลักสิบก็คือเลขหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนนะคะ ดูผลคูณสิคะว่าเขาเนี่ยหาคำตอบผลคูณในหลักสิบมาให้เราแล้ว หมายความว่าเขานะคะนำหนึ่งมาคูณกับสามตัวนี้เนี่ย แล้วเขานะคะก็นำหนึ่งคูณกับสามตัวนี้ ดังนั้นนะคะ หน้าที่ของเรา เราก็แค่นำผลคูณนะคะ มาบวกกัน โดยเราจะเริ่มต้นบวกจากหลักหน่วย หก บวก ศูนย์ หก บวก ศูนย์ ได้ หก ดังนั้นเราก็จะเขียนเลขหกลงไปค่ะในหลักหน่วย แล้วต่อไปหลักสิบ หก บวก สาม หก บวก สาม ได้ เก้า เราก็จะเขียนเลขเก้าลงไป แล้วต่อไปหลักร้อยนะคะ เราจะได้ผลบวกว่าเป็น สาม เราก็จะเขียนเลขสามลงไปในหลักร้อยค่ะ ดังนั้นข้อที่สามนะคะ คำตอบก็คือ สามร้อยเก้าสิบหก นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ สี่สิบสอง คูณ ยี่สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะมาหาผลคูณในหลักหน่วย หลักหน่วยนะคะที่เราจะหาผลคูณคือเลขสามตัวนี้ เราก็จะนำสามคูณกับสอง ซึ่งสามคูณสองก็จะได้เท่ากับหก ดังนั้นเลขหกนะคะ เราก็จะเขียนลงไปที่หลักหน่วย จากนั้นนะคะ เราก็จะหาผลคูณต่อค่ะ เราจะนำสามคูณกับสี่ ซึ่งสามคูณสี่ก็จะได้สิบสอง นักเรียนจะเห็นว่าเขาเขียนเลขสองไว้ที่หลักสิบให้เราแล้ว ดังนั้นนะคะ เราก็แค่เขียนเลขหนึ่งไว้ที่หลักร้อยแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะหาผลคูณในหลักสิบกันต่อ ซึ่งหลักสิบของเรานะคะก็คือเลขสอง เราก็จะนำสองคูณกับสอง ซึ่งสองคูณสองได้สี่ นักเรียนก็ต้องเขียนสี่ไว้ที่หลักสิบใช่ไหมคะผลคูณ ซึ่งเขาเขียนให้เราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะคูณต่อ เราจะนำสองคูณกับสี่ ซึ่งสองคูณสี่ได้แปด เราก็จะเขียนเลขแปดลงไปที่หลักร้อยแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการบวกผลคูณที่เราคูณได้ค่ะ หลักหน่วยหก บวกศูนย์ หกบวกศูนย์ได้ หก เราก็จะเขียนเลขหกลงไปค่ะ หลักสิบ สอง บวก สี่ สอง บวก สี่ ได้ หก เราก็จะเขียนเลข หก ลงไปที่หลักสิบ และสุดท้ายหลักร้อย หนึ่ง บวก แปด หนึ่ง บวก แปด ได้ เก้า เราก็จะเขียนเลข เก้า ไว้ที่หลักร้อย ข้อที่สี่นะคะ คำตอบก็คือ เก้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ยี่สิบเอ็ด คูณ สามสิบเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะเริ่มต้นจากการหาผลคูณในหลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะ โดยหลักหน่วยของเราคือเลขหนึ่งนะคะ ตรงนี้ เราก็จะนำหนึ่งคูณกับหนึ่ง ซึ่งหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง เราก็จะเขียนเลขหนึ่งลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะคูณต่อค่ะ เราจะนำหนึ่งคูณกับสอง ซึ่งหนึ่งคูณสองก็จะได้สอง และนักเรียนจะเห็นว่าเขาเขียนเลขสองไว้ที่หลักสิบให้เราเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ เราจะหาผลคูณค่ะ ในหลักสิบต่อ ซึ่งหลักสิบของเราตอนนี้นะคะ คือเลขสาม ดังนั้นเนี่ยเราจะนำสามคูณกับหนึ่ง สามคูณหนึ่งได้สาม เราก็จะเขียนเลขสามลงไปในหลักสิบแบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะคูณต่อโดยการนำสามคูณสอง สามคูณสองได้หก นักเรียนจะเห็นว่าเขาเขียนเลขหกให้เราแล้วที่หลักร้อย ดังนั้นนะคะ เราก็จะเขียนเลขศูนย์ในบรรทัดตรงนี้ที่เขานะคะเว้นให้เรา เราก็จะเขียนเลขศูนย์ลงไป จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการบวกผลคูณที่เราคูณได้ค่ะ เราก็จะบวกจากหลักหน่วย หนึ่งบวกศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง เราก็จะเขียนเลขหนึ่งลงไป จากนั้นนะคะ หลักสิบ สองบวกสาม สองบวกสามได้ห้า เราก็จะเขียนเลขห้าลงไปค่ะ และสุดท้ายนะคะ หลักร้อย หลักร้อยนะคะ เราจะได้ผลบวกก็คือ หก ดังนั้นนะคะ เราจะได้คำตอบแล้วค่ะ ในข้อที่ห้า ว่าเท่ากับ หกร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หก หกสิบสอง คูณ สิบสี่ เราก็จะมาเริ่มต้นการหาผลคูณกันค่ะ โดยเราจะเริ่มต้นคูณจากหลักหน่วยตรงนี้ที่เป็นเลขสี่นะคะ เราจะนำสี่คูณสอง สี่คูณสองได้แปด เราก็จะเขียนเลขแปดไว้ที่หลักหน่วยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะคูณต่อค่ะ เราจะนำสี่มาคูณกับหก สี่คูณหกได้ ยี่สิบสี่ ดังนั้นนะคะเราก็จะเขียนเลขสี่ไว้ที่หลักสิบ และเขียนเลขสองไว้ที่หลักร้อยแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะคูณต่อในหลักสิบ ซึ่งหลักสิบของเรานะคะคือเลขหนึ่งค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะนำหนึ่งคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สอง ดังนั้นนะคะนักเรียนจะเขียนผลคูณเนี่ยไว้ที่หลักสิบแบบนี้ค่ะ นักเรียนก็เขียนลงไปเลยสอง แล้วต่อไปนะคะ เราจะนำหนึ่งคูณหก หนึ่งคูณหกได้หก เราก็จะเขียนเลขหกไว้ที่หลักร้อยค่ะ และนักเรียนนะคะอย่าลืมเติมเลขศูนย์ที่ช่องตรงนี้ด้วยนะ จากนั้นเราจะทำการบวกผลคูณที่เราคูณได้กันค่ะ เรามาดูหลักหน่วยค่ะ แปดบวกศูนย์ แปดบวกศูนย์ได้ แปด เราก็จะเขียนเลขแปดลงไป แล้วต่อไปนะคะหลักสิบ สี่บวกสอง สี่บวกสองได้หก เราก็จะเขียนเลขหกไว้ที่หลักสิบค่ะ แล้วต่อไปหลักร้อย สองบวกหก สองบวกหกได้แปด เราก็จะเขียนเลขแปดไว้ที่หลักร้อย ดังนั้นนะคะคำตอบในข้อที่หกเนี่ยจะเท่ากับแปดร้อยหกสิบแปด